สวัสดีครับ ถ้าพี่ๆชอบขาวๆนะครับ มาทางนี้ได้เลย นี่มีให้เลือก 3 คันนะครับ คันแรกปี 2013 แล้วปี 2010 แล้วก็เป็นปี 2011 นะครับ มีให้เลือก 3 คัน มาชม คันแรกนะครับ ปี 2013 ป้ายฟ้าแท้นะครับ ขาวๆอย่างนี้ เหมาะสำหรับ วิ่งนักเรียน ใช้ส่วนตัวนะครับ ภายในเดิม หุ้มหนังเบาะ3แถว VIP จะทำรถบ้านก็ได้นะครับ แอร์ไมโครบัสท้ายนะครับ คันนี้สวย สวยเลย ได้ปี 2013 เครื่อง 2.5 ดีเซล วิ่งนักเรียนอยากได้เบาะ4แถวเข้ามาคุยกันครับ ด้านหลังนะครับ เบาะ3แถว สะอาดสะอาดสบายตานะครับ ภายในสีครีม เบาะสีครีมนะครับ แอร์ไมโครบัสท้ายนะครับ ทำรถบ้านก็ได้ ใช้ในครอบครัวก็ได้นะครับ คันนี้คันแรกนะครับ ปี 2013 เครื่อง 2,500 ดีเซล เอาไป 515,000 515,000 นะครับ คันนี้ เดิมๆ ได้ปี 13 เครื่องกิ๊บๆเลย 13 เป็นเพจอันนี้แล้วนะครับ เป็นเพจ โครเมียมแล้วนะครับ เป็นเพจเหล็กแล้วนะครับ คันถัดมานะครับ ปี 2010 ได้ของแต่งนิดหน่อยกระจังหน้าเวนจูรี่ เดี๋ยวคันนี้เพิ่งเข้ามา เดี๋ยวเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับ ได้ไฟหน้าลูกแก้ว ได้สเกิร์ตรอบคันนะครับ ได้ชุดแต่ง ได้แม็กขอบ 18 ประตูสไลด์ไฟฟ้าครับคันนี้ ภายใน VP เต็มนะครับ ยนต์เจริญตัวเก่า แอร์ไมโครบัสท้ายเหมือนกัน คันนี้ VP ยนต์เจริญตัวเก่านะครับ เบาะ3แถว VP นะครับ นี่ได้ประตูไฟฟ้าสเกิร์ตรอบคันนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาเลย ด้านท้ายก็มีสเกิร์ตนะครับ มีสเกิร์ต มีไฟท้ายแต่ง เครื่องเสียงพร้อมนะครับ อันนี้ราวตากผ้า ราวแขวนเสื้อนะครับ แอร์ไมโครบัสท้าย คันนี้เอาไป 499,000 จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับพี่ ทักมาหาแบงค์ได้ คันนี้ ปี 2010 นะครับ เครื่อง 2.5 ดีเซล 499,000 จบสดลดได้อีกนะครับ เข้ามาดูรถได้นะครับ คันถัดมา ปี 2011 นี่คันนี้ VIP ขึ้นใหม่นะครับ ทั้งหมด พื้นใหม่ เครื่องเสียงใหม่ เบาะใหม่ หลังคาใหม่นะครับ เป็นเบาะ3แถวนะครับ ด้านท้ายเป็นนั่งได้4ที่นั่งนะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่อง 2.5 ดีเซลทั้งหมดเลย 3 คัน นี่เครื่องเสียงพร้อมนะครับ บันไดไฟคอนโซลไฟนะครับ เบาะหลังคา คันนี้แต่งสวยๆเลย คันนี้เป็นบัสหน้านะครับคันนี้ปี 2011 นะครับ ปี 2011 คันนี้แต่งใหม่ทั้งหมด คันนี้แบงก์จะตั้งอยู่ที่ 558,000 558,000 ทุกคันจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ เริ่มต้นดาวอยู่ที่ 100,000 ผ่อนจะตกอยู่ที่ประมาณไม่เกินหมื่นนะครับ ระยะเวลา 5 ปีเข้ามาได้เลย ถ้าพี่หาแบบนี้อยู่นะครับ ขาวๆแบบนี้ภายใน VP แบบนี้นะครับ 0874966642 แบงค์รถตู้ VP 289 ครับ ดูรถได้ที่ ซอยวัดลาดปลาดุกบางบัวทองนะครับ บางใหญ่นะครับ ใครมาไม่ถูก add location สอบถามมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ